แดนสวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง FC แฟนครับ คนส่องป่า ก็สบายดีพี่น้องทั้งสปป.ลาวนำพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนสวัสดีทุกๆท่านนั่นละพี่น้อง ที่เพิ่นมี น้ำใจแวะมาเยี่ยมมายามมาเป็นกำลังแรงใจคนส่องป่า มื้อนี้ก็พอกันคือเก่าล่ะพี่น้องกับคนส่องป่ามื้อนี้เดินป่าคือเก่า แต่หลักๆมื้อนี้ตามล่าเห็ดปวกพี่น้องเป็นเห็ดปวกฟานปวกไฟ หาลุ้นนำกันยาวๆพี่น้อง กับคนส่องป่ามื้อนี้ สวัสดียามเช้าๆพี่น้องพอกันอีกแล้วพี่น้องกับคนส่องป่า พอกันตั้งแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ กับบรรยากาศหมอก อากาศเป็นทรงหนาวๆพี่น้อง มาลุ้นนำกันมื้อนี้ ว่าคนส่องป่าสิพาเลาะเก็บเห็ดหยังแหน่ ผู้ร่วมเดินทางกับผู้เก่าพี่น้องยายเกด
สวัสดีค่ะ
ติดตามเบิ่งเพิ่นสิพาเก็บเห็ดหยังมื้อนี้ยายเกด
<laughs>
นี่คือจุดหมายพี่น้องนี่หัวปวกนี่พี่น้อง
โอ้ยมึงแน่พี่
หัวปวกโพ่นปวกนี่ละพี่น้องเป็นจุดหมาย ยายเกดสิเฮ็ดหยังกับโพ่นปวกเขาไปเบิ่งพี่น้อง
เนาะ
โอ้พี่น้องปวกฟ้านปวกฟ้านปวกฟ้านปวกไฟพี่น้อง เบิ่ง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 โพ่น
มันจะกี่หน่อยมัน
บีเดี๋ยวเด้อ
พ่นบีเบิ่ง
เดี๋ยวเด้อพี่น้องให้เบิ่ง เบิ่งเบิ่งโพ่นมันบีพุ่น
พี่
โพ่นโพ่นลาวเลยพุ่น
บีเห็น
เฮ็ดปวกมันที่แท่งขึ้นโพ่นลาวเลย ที่จริงว่าสิเอาไว้บ่ได้พี่น้องย่านคนอื่นมาเห็นมันไกลทางแห้ง
ไก่ทาง
นะ จำเป็นต้องขุดเด้อพี่น้องบ่พันว่ากัน
เด้อปื้ยเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งจะเบิ่งนี่เด้อเบิ่ง
นะ เบิ่งเบิ่งเบิ่
เบิ่งเบิ่ง
งโอ้ย
โอ้ยพุ่น
ปูน
พุ่น
อู้เป็นเงาอยู่
พุ่น โอ้ยพี่น้อง
โอ้ ยคันแม่นเอาไว้ได้เนาะ
เฮาสิ บ่สิเอาไว้อยู่ได้นี่ สิเอาไว้อยู่สิเอาดอก
มันบ่แม่นน้อยๆเด้นั่น
สิเอาดอกต้นตะดอกใหญ่ให้พี่น้องมันเบิ่งซื่อๆนี่เดี๋ยวเฮาสิโปกไว้คือเก่าเบิ่งในพี่น้องมันมีแต่เห็ดปวกเด่น
อุ้ย
มึงแน่มึงแน่ตัวนี้ยังคักนี่
เป็นเงาเป็นเงาเท้าเด้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง ตัวนั้นยังคักนี่ มันบ้านใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย้
อุ ยพูด
พ่อกับพ่อของหน่อยนี่
นี่เจ้าปวกพี่น้อง มันเตรียมสิเป็นดอกเฮ็ดแล้วพี่
เออ
ตัวนี้เป็นดอกแล้วพี่น้องนี่ นี่เป็นดอกขึ้นมาแล้วนี่ปวกฟ้านปวกไฟพี่น้อง
ปิดไว้คือเก่า
เอาแต่ดอกใหญ่
เออ
ดอก น้อยไว้ก่อนรอมันขึ้นค่อยมาเอา
เออมื้ออื่น
มื้ออื่น
เอาแบบบ่ให้คนหู
ละเอาแต่ดอกใหญ่มัน
มึงยายเกดสิเฮ็ดฝีมือเด้อค่ะสิบ่ให้คนหู <laughs> โอ้ยมึงในพี่น้องเอ้ยขามัน นี่เขาได้ยังสี่เบิดเนาะ
เนาะ
เฮ้ย เป็นไรไอ้จัง เอาตัวนี้เนาะ
เอาตุ้มใหญ่ล่ะ
เออซุ่มใหญ่เฮ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยจะมาหมานแต่หมอนคล้องหน่อยมัน <laughs> ขาหักก็ เอาตัวนี้เนาะ โอ้ยเฮ็ดแห้งบ่ได้
อย่าไปงัดแห้งเด้อ
เออบ่เฮ็ดแห้งบ่ได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สั่นละ โอ้ยปุ่นโอ้ยมองในทางลูกปุ่น
โพ่นจนบีเนาะโพ่นจนเหล่า
นี่ดอกนึง
มันพากันแท่งขึ้นพี่น้อง
ตัวนี้เอาเลยเนาะ
เอาโลด
นี่เด้ ตัวนี้มันคูออกเลยเออโอ้ยมองไหน ปิดไว้
เอาดินปิดไว้คือเก่า
การเสี่ยงเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเอียงเอ้ยคือบีค่ะ
มันสิลาออกเบิดแล้วนั่น
เออเอาสร้างมัน ปิดได้อยู่ดอก
นะพี่น้องพ่นนี่ได้4-5 ดอกเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นยังว่ากันพี่น้องมันบ่อยากหมั่งโพ่น ถ้าขุดเอาก็ได้แต่มันเป็นดอกหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งโพ่นใหม่ ไปรวมเดินทางไปน้ำกันพี่น้องกับคนส่องป่ามื้อนี้กับการตามล่าเห็ดปวกฟานหรือว่าเห็ดปวกไฟล่ะพี่น้อง หาตามโพ่นจอมปลวก ออกตามจอมปลวกขาวๆนี่ล่ะพี่น้อง เอาพี่น้องมาเจอโพ่นที่สองพี่น้องก็บ่แตกต่างกันพี่น้องยังเอาบ่ทันได้ ก็มีอยู่ดอกใหญ่เดี๋ยวจะเกตสิเอาดอกที่มันใหญ่ก่อนพี่น้อง นี่เบิ้งพี่น้อง <coughs> ดอกที่มันใหญ่แล้วเด้อพี่น้องนี่ แต่ว่าพวกที่แตกที่เหล่าที่บีอยู่ยังหลายหลาย
โอ้ยยายเกดใส่เสียมเลยเด้อมื้อนี้
ได้เสียมเด้อพี่น้องมานี่ มีแล้วสั่งมาแล้วเสียม
โอ้ยเนาะขา
อย่างงามเลย
คนหมานพี่น้องเอ้ย
อู้ย่านแต่คนมาเห็นก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยมืออื่นนี่
มื้ออื่นสิมานอนเฝ้า
จะได้มานอนเฝ้า <laughs> พอสองพ่นพี่น้อง หุ่น เอาเบิ้งมานี่
ย่านคนหูเขาต้องคอยเฮ็ดเอา
ทำให้เนียนที่สุด อย่าให้คนหูได้ บ่งั้นเสร็จเขา
โอ้ยมึงเนี่ย
นั่นไม่แต่หัวมันตัวนั้นเธอหัวมันเลย อย่าพี่มางัดมุมพี่มันติดหากใหม่
เฮ้ยพี่น้องเลย
โอ้ย
โอ้ย
เป็นการถ่ายทำวันที่7 กันยายนเด้อพี่น้องแต่ว่าคลิปอาจสิจบวันที่8ถ้าบ่ได้เฮ็ด เพราะวันที่7นี่มัน กำลังหลาวพี่น้องตามโพนกำลังหลาว
มันเจ็บ มันเจ็บบ่ได้
มันเก็บบ่ได้แม่นเบิดเต็มโพนอยู่พุ่น ปกไว้
พี่ ดอกนึง เฮ้ยตัวนี้บานเนาะ
เบิดเนาะดอกบานดอกใหญ่
ย่างอยู่คุณ
โอ้กำลังโผล่เนาะ เสียงรถมา
โอ้ยจิ้มเห็ดกับอันนี้พี่น้องเอ้ย อยากเขาเจ้ามาพอ ใช่อยู่ขาบ่ยาวแห้งเนาะ คือเห็ดปัวขาว โอ้ยพี่น้องเลย
ครับถ้ามืออื่นถ้าคนมาเอาก่อนนี่สุดยอดพี่น้องเต็มโพนเลยล่ะนี่
เต็มทีละ
โพนมันเหล่าไปเบิดเลย นั่นๆโพนสีแตกแล้ว
โอ้มันสิเผ็ดมันสิแตกบ่
นี่
ให้มันแตกหรอก
ใหญ่มันแตกเจ้าปวกสีเพ่ แล้วมันสิ
บางทีละมึงให้เพิ่นเบิ่ง
แมนเบิดเอาโหลดพุ่น เบิ่งเด้อพี่น้องใส่เบิ่งโพนเหล่าพี่น้องโพด
คือ
โพด
บ่เอาคือสิได้เหรอเฮ้ยเบิ่งแน่
โพด พอเอาก็เอาเลย
นี่เอาเลยเนาะ
เอาเลยเอาเลย เอาไว้แล้วก็เซ็ตเขา นะที่เอาไว้ได้เนาะมันเริ่มใหญ่ละ
มันเอาไว้ได้บ่ได้
อีโพเขาเห็นกับเซ็ตบางคนเขาขุดเอาเลยเด้หมางโพนเอาเลย
ถ้ายายเกดบ่มางยายเกดสิมาเอาต่อมื้ออื่น
ของเฮาคือมัวๆวะ เนี่ย โพดนี่ลาวไปเบิดพี่น้อง ยายเกดเอาอันยังมาอำพรางซ่อนไว้ เบิ่งมืออื่นบ่ล่ะบ่มืออื่นก็ช่วงบ่ายพี่น้อง มันอาจสิโพอาจสิใหญ่
ช่วงบ่ายอย่างมัน
มันเริ่มใหญ่แล้วเนาะมันเอาไว้บ่ได้คือว่า
พี่น้อง ขนาดว่าหันมาบ่เหิงเด้นี่ มันยังขึ้น อุกตาให้แน่
เดี๋ยวเด้อ
ลงหมดกระตา
เดี๋ยว
แนวเดียว
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ที่ดินลาวนี่พอเปิดดินออกมีแต่เห็ดปวกพี่น้องนี่แต่มันดอกบ่ทันใหญ่ปิดไว้ก่อน เอาแต่ดอกเอาแต่ดอกที่ใหญ่
เอาแต่ตัวใหญ่ เนาะ พี่น้องเอ้ย แค่นี้ก็กระสั่นแล้ว เก็บเห็ด โอ
โปดโปดอุ้้ยมีแต่เห็ดมีแต่เห็ดพี่น้อง
ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยข่อยจะไว้มื้ออื่นข่อยก็ไว้บ่ได้
โอ้ยถ้าแม่นบ่ย้านคนเห็นเนาะเอาไว้มื้ออื่นนี่สุดยอดเลยนี่ดอกมันเต็มที
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พกบัดนี้พก
เอา พยายามให้มันพังหน่อยที่สุด
เออ
ซ่อนไว้
ก่อน
พ่นซ่อนเห็ดบาดนี่ นั่นพี่น้อง เอาเฉพาะดอกที่ มันใหญ่แน่ ที่เป็นน้อยๆนะบ่วนเด้อพี่น้องพ่นกำลังเหล่า ล่อมืออื่นพี่น้องล่อมืออื่นพ่นนี่สองพ่นนะเด้อพี่น้องพอนี่ ถ้าสองพ่นนี่ถ้าคนบ่เอาก่อนนี่โอ้ยมืออื่นนี่บ่อยากเว้าเลย ลุ้นกันมืออื่นวันที่8 กันยายนพุ่นล่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้ถ้าเจออีกอะคือสิเป็นคลิปเต็มๆอยู่ดอก
เจอ
ถ้าบ่เจอก็คือ คลิปเริ่มจากวันที่7ไปจบวันที่8พุ่นล่ะพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆวันที่8กันยายนพี่น้อง กับคนส่องป่าต่อจากคลิปเมื่อวานเด้อพี่น้อง ต่อจากวันที่7เป็นคลิปเดียวละพี่น้องเมื่อวานวันที่7กันยามาพอเฮ็ดปวกฟ้านบกปวกไฟไว้ ถ่ายไปละช็อตหนึ่ง มื้อนี้เสาร์วันที่8กะมาพอกันอีกพี่น้องกับคนส่องป่า มาเบิ่งโพ่นที่เคยเห็นไว้เมื่อวานล่ะพี่น้อง โพ่นเห็ดปวกไฟที่เห็นไว้เมื่อวานมันเก็บบ่ได้ มื้อนี้ก็มาเบิ่งย่างอยู่พี่น้องแต่ว่าก็เห็นบ่หลายปานใด แต่ก็งามอยู่พุ่น โอ้ยแสงก็บ่ทันพอปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย
พูนเฮาสิถมไว้อีกอยู่ได้นี่
ยายเกดเลอแล้วและโพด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 เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นี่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  นี่ละพวกเพิ่นสิพากันเอาสิเอาไปเฮ็ดหยังล่ะนี่เนาะ เอาแต่ตรงสีเนาะ
เอาแต่ที่เป็นดอกเห็ด
เดี๋ยวสิปิดไว้คือเก่าล่ะพี่น้อง โอ้ยแต่เสียดายเนาะเว้ย ไง
เอายายเกดงัดแล้วบัดนี้พี่น้องดอกใหญ่มัน
<laughs> งาแท่งกระยานเพิ่นพัง
เป็นปวกฟ้านปวกไฟเด้อพี่น้อง
เอ
เมื่อวาน้เก็บไปแล้วได้แกงหน่อยนึงอยู่พี่น้องเมื่อวานนี่
ย
แกงกินเรียบร้อยไปแล้ว วันนี้ก็มาเบิ่งอีกวันที่8
นี่เนาะขา
ภาพอาจสิมั่วๆแน่เด้อพี่น้องยังแจ้งบ่ทันแห้งปานใด ที่หาเศษๆนี่ล่ะ โพูนอู้อย่างงามเลย
ปิด
ปิดไว้บาดนี่เบิ่งเสือมันพี่น้อง อยู่ตามจาวปวกนี่ อ้าวปิดไว้เพื่อมันออกใหม่ ดอกกำลังขึ้นพี่น้อง
เป็นยังไง
มันที่พังเบิดโพนแล้วนะ
มันสิพังโพนติ
อุ้ยเบิ่งแหน่ขาอุ
มันดีขาพี่น้อง้เอ้ย
ย อย่างงามเลย
เอาพอพังดอก หูไว้ <laughs> เนาะ
ตัวนี้ดอกใหญ่ดีอยู่ พอไว้สองโพ่นพี่น้องเมื่อวานนี่ นี่กำลังมาโพ่นแหลกเดี๋ยวคนรอลุ่นโพ่นที่สองโพ่นที่สองอันหลายเด้พี่น้อง แต่มันยั่งก็คือเต็มโพ่นเลยล่ะ แต่จักสิยั่งบ่ยั่งพี่น้องก็รอลุ่นกันเดี๋ยวเก็บโพ่นนี่แล้วก่อน
เอ้ย
อ้าวลุยยายเกต
ได้เสียมเพิ่นม่วนแหละ
ได้เสียมละเด้อบานี่แต่นุ่งงานป่านี่
ให้ดอกมันขาวบ่ยากคือเห็ดปวกขาว
มันขาบ่ยาวปวกฟ้านขาบ่ค่อยยาวก็เป็นน้ำดินคือกันล่ะ
งามเนาะ
โอ้ อีดอกนึง หลายดอกอยู่เว้ย
สามดอก เก็บง่ายอยู่ดอกโอ้ยหนอตะปุติปิโอ้ย งามงามงาม
เฮ้ย แกงเด้เนาะ
โทษนี่
เบิดยัง
เปิดแล้ว เอาไว้ถ้ามันใหญ่อีกมันยังบีอยู่
คาดว่ามื้ออื่นที่โผล่ขึ้นมาอีกอยู่เด้นี่
โพ
มันเหล่าโค่นเหล่าเต็มอยู่ พี่น้องมีแต่ดอกงามๆพุ่น เมื่อวานก็ได้ไปหลายกว่านี้อยู่พี่น้องเมื่อวานวันที่7ที่ถ่ายทำเมื่อวันที่7แต่ก็รวมเป็นคลิปเดียวในวันที่8แล้วพี่น้อง อัปเดตลงมือวันที่8อ้าวโพ่นนี่เบิดแล้วพี่น้องมานี่ ผุนละยาวไปเบิ่งโพ่นที่2ถ้าโพ่นที่2ยังนี่โอ้เต็มทีแล้วพี่น้อง ติดตามยายเกตไปพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใจโอ้ยอยากห้องได้ยายเกดนี่พ่อ
<laughs>
ไว้พี่น้องเอ้ยเขาปกีหมอบดแล้ว
ว่าแล้ว
โอ้ย
เสียดายเด้พี่น้องเขาเอาเบิดเลย
ว่าจะมาเอาคัก
อุ้ยมุนเบิดเลยแม่
ๆว่ามันค่อยเหลือใจเด้
เหลือใจเด้บานี่ไผเอ้ยมาหักหลังคนส่องป่าบานี่
โอ้ย
แป้นเอิดเติดพี่น้องเห็นไหวอุตส่าห์เห็นไหวว่าสิเอาคัก
บ่มีลายเลย จนจิ้มเอาน้อยเดียว
อุ้ยขุดมุนเบิดเลยบานี่
โอ้ตายตายตายมันยังพ่อดอก
ตาย เฮ็ดในป่าบ่แม่นของไผอีหลีตัวนี่โบกไหวเสื่องไหวก็ยังเห็นอยู่ มุนเบิดพี่น้อง
โอ้ย
ผัดย่างพ่นที่เฮ็ดบ่หลายพ่นแรกที่เก็บบังหันเฮ็ดบ่หลายปานใดพี่น้อง
หมากโพด
เอาพ่นนี่เห็นไหวนี่โอ้ยคิดว่าคักได้เฮ็ดนั่น
พี่กายเก็บ2 โลพุ่นเด้อนี่
ปีกายได้ 2 โลปีกายพ่นนี่
โอ้ย
มาเบิ่งมูลเบิด
กุด
พี่เสื้อเฮ็ดเพิ่นขุดออกมาเพิ่นเอาบ่ได้พี่
ต้มไว้
ขาเฮ็ดมันบ่ทันเป็นเฮ็ดพี่น้อง โอ้ เหลือใจเด้บาดนี่ เบิดไล่แล้วละยายเกดเอ้ยเขาบ่หาโพ่นใหม่
ไปหาพ่นไหมเอาต้มไว้
ฮะสร้างเขาเถาะมันเฮ็ด ถือว่าเป็นเฮ็ดเขาแล้วละ พวกเขาเห็นก็บ่เอาเมื่อวานว่ามันยังน้อย มันขาดสิเป็นเฮ็ดเขา เทิงเก็บเฮ็ดเทิงตำบักฮุงกินพี่น้องผลในบักฮุงคูสะอยู่พุ่น แสดงว่าแขกทางอื่นมาที่นี่ เนี่ย เขาประกอบอาหารกินขางโพ่นเห็ดเขาก็สิเห็นตัวเห็ด มันเป็นแปลนพี่น้องแถวนี้เป็นลานเกือบว่าลานจอดรถพวกมาหาเห็ดก็ว่าได้ คนก็บ่ค่อยมาดอกเมื่อวานสงสัยมาสายๆเห็ดที่ผมปกไว้ก็คือซีเมนต์มันขึ้นล่ะคือ เขาก็เลยเห็น เอาผิดหวังแล้วล่ะพี่น้องโพ่นนี่ หาโพ่นใหม่พุ่นละ ขันมันกับพอกันโพ่นต่อไปพี่น้อง โพ่นนี่คนส่องป่า พลาดแล้วละกินแหวพี่น้อง พี่น้องรอมาอีกโพ่นหนึ่งมานี่ เป็นปวกหยังยายเกตนี่
ปวกตาบ
ปวกตาบเนาะ
เออปวกตาบตัวนี้
อุ้ยดอกแหม
เฮ้ย
บ่แม่นปวกฟานเนาะ
เฮ้ย บ่ปวกตาบ
อุ้ย
อุ้ยขา
ขา พริกเบิ้งป๊าด ดอกยังจุ่มๆอยู่พี่น้องยางงามเลย
ดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียวก็หมานอยู่ ดอกใหญ่แห้ง ลุ้นกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ที่พ่อปวกหยังแหน่มื้อนี้ ตามหลาเฮ็ดปวกมื้อนี้ อ้าวยายเกดพ่อเฮ็ดกอพี่น้องบาดนี้
มาห่มเฮ็ดกอมัน
มาห่มเฮ็ดกอพอเฮ็ดหยังเก็บเบิดแล้วพี่น้องมื้อนี้ เสียหลักจากเฮ็ดปวก <laughs> เสียหลักจากเฮ็ดปวกไฟพี่น้องเอ้ยเขาเอาก่อน หาเฮ็ดทั่วไปละบาดนี้พอเฮ็ดหยังเอาเบิด อ้าวยายเกดพอเฮ็ดกออีกพี่น้อง
ออกไม้เด้อนี่เออออกไม้เด้อพี่น้อง
แสดงว่ามันเริ่มใหม่เนาะ เฮ็ดกอสิเริ่มใหม่เด้อพี่น้อง แสดงว่าเป็นสัญญาณเฮ็ดสิเกิดใหม่อีกรอบ
ฝนถือมันได้
ฝนถือมันเมื่อวานฝนบ่แห้งดอกพี่น้องแต่อุณหภูมิมันได้มันก็สิเกิด เป็นผึ่งขาวหรือว่าผึ่งไข่พี่น้อง
โอ้
เหยียบเด้อ
โอ้ นึกว่ามันยาก
เกือบเหยียบ
งามตัวละ
เฮ็ดมันสิเริ่มออกใหม่
ออกไม้เด้อพี่น้องเลย
ล่ะเฮ็ดปวกพอเฮ็ดหยังก็เอาคือเก่าล่ะพี่น้อง พอเฮ็ดผึ่งก็เอาเฮ็ด กอก็เอาแต่หลักๆตามหาเฮ็ดปวกตามเลาะใส่ตามโพ่นตามโพ่นเลยตอนนี้ อ้าวพออีกแล้วเฮ็ดกอพี่น้อง
แสดงว่าเฮ็ดสิออกไหม
เฮ็ดสิเริ่มออกใหม่ที่นี่ กอเฮ็ดกอเฮ็ดกอแดงกอใหญ่กอหลวง อย่างงามเลยพุ่น
สองดอก
ตามปวกฟ้านปวกไฟพอเฮ็ดหยังก็เอา
สีแดงอลาด
โอ้ยางงามเลยฮะ เอาถูกเฮ็ดเลยยายเกดพี่น้อง ว่าแต่เป็นเฮ็ด พี่น้องคือสิสิ้นสุดการเดินทางแล้วล่ะพี่น้องบ้านนี้ เมื่อยล่ะผู้รวมเดินทางก็ได้ยายเกดบ่ไหวล่ะนั่งรับแบบพี่น้อง การย่างเฮ็ดย่างหาเลาะเก็บเฮ็ดนี่เป็นธรรมดาเด้อพี่น้องเมื่อยกว่าสิได้กว่าสิพอก็ได้ ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อพี่น้องที่ร่วมเดินทางกับคนส่องป่าจนมาฮอดท้ายคลิป มาสิสรุปคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเห็ดที่ได้มันเป็น คลิปสองจังหวะเด้อพี่น้องตั้งแต่วันที่ 7จนฮอดวันที่ 8วันที่ 7เห็นไว้ก็เก็บนิดนึง วันที่ 8ก็มาเก็บต่อตอนเช้าพี่น้อง สรุปคลิปเห็ดที่ได้ละพี่น้องนี่ ก็ซ้ำที่เห็นเก็บละพี่น้องเพราะว่าอีกโพ่นหนึ่งเขาเก็บเบิด เขาขุดโพ่นจนพังเบิด ถ้าพอสันก็เต็มตาอยู่พี่น้อง มันก็ได้ซ้ำเห็นเก็บในคลิปละพี่น้องข้างล่างที่เป็นพวกเห็ดดินเห็ดกอข้างบนที่เป็นเห็ดปวกฟานปวกไฟนี่ละ บานนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบ่ไหวจะเกตหาวอหาวอนละพุ่น เดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้อง ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับคนส่องป่าจนมาฮอดท้ายคลิป ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปพุ่นละโอกาสหน้าฟ้าใหม่ยังพ้อกันอีกพี่น้อง จากไปบ่โดนดอกพี่น้องคนส่องป่าเลาะป่าคือเก่าละมื้อใดบ่ได้เฮ็ดคลิปเลาะป่าก็อยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง คันได้เลาะป่าก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปพุ่นละมื้อใหม่ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆสวัสดีครับผม